สวัสดีครับเพื่อนๆมาดู Facebook กันครับ เดี๋ยวผมลงวิดีโอไปนะครับเขาแจ้งมาบอกว่าวิดีโอเพลงที่มีลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยเขาบอกว่าวิดีโอที่สร้างรายได้ของคุณจะแบ่งรายได้จากโฆษณาให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนะครับ แบบฟอร์ม Facebook นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่แบบแบบฟอร์มอื่นนี่ไม่ได้นะครับ แบบฟอร์มอื่นนี่จะเขาจะติดติดลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็จะติด จะติดแล้วก็ไม่ให้รายได้เราไม่แบ่งครึ่งนะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็น Facebook นี่เขาให้นะเราเข้าไปดูครับ นี่ขอให้เราไปดูรายละเอียดในเพลงนี้นะครับเพื่อนๆนี่เพลงแบบนี้นะแต่ผมไม่เปิดนะครับนี่ผมลง YouTube นะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะทาง YouTube นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นอันนี้เป็นแบบฟอร์มของเราเดินกันต่อของอ่ะ Facebook นะเราก็บอกว่า คุณต้องการสิ่งใด คุณสามารถดำเนินการต่อไปนี้ เปลี่ยนแปลงที่มีวิดีโอของคุณต่อมีวิดีโอของคุณ ยอมรับการแบ่งรายได้ คุณจะได้รับรายได้ส่วนหนึ่งจากโฆษณาต่อไป และวิดีโอของคุณจะยังคงสร้างรายได้ เราก็แบ่งยอมแบ่งครับไม่เป็นไรครับ อย่าไปคิดมากครับเพื่อนเพราะเรายืมเพลงเขามานะครับเราก็ดำเนินการต่อแบบนี้เราก็ยอมรับนะเพื่อนเนี่ยเขาดูข้างในเดินการหมายว่าอย่างไรอยู่ของคุณเผยแพร่ไปต่อไปโดยมีการแบ่งรายได้และเพจโปรไฟล์และความสามารถในการสร้างรายได้ของคุณจะไม่ได้รับผลกระทบแน่ แบบฟอร์มทาง Facebook เขายอมรับได้นะครับเพื่อนแต่แบบฟอร์มแบบฟอร์มอื่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะวันนั้นผมลงทางแบบฟอร์มอื่นไปก็ รู้สึกว่าจะตัดเสียงไปนะครับ เราจะไม่เอ่ยถึงนะครับ เพราะถ้าเอ่ยถึงก็จะเป็นการว่าเดี๋ยวจะไปติดลิขสิทธิ์เอ่อเอ่ยอ้างค่ายนู้นค่ายนี้นะเพื่อนนี่ก็ถือว่าเรารู้ว่า Facebook นี่เขายอมรับได้นะเพื่อนๆอ้าวโอเคผ่านไป แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยอ่าเดี๋ยวนี่ก็ไม่ก็โอเคได้ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับครับสำหรับแบบฟอร์ม Facebook ที่ว่าติดลิขสิทธิ์เพลงไหมและเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับเพื่อนๆที่ผมทำมาแล้วนะครับ